เทปนี้สำหรับชาวราศีกันย์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา นอกจากจะเป็นปีมังกรทอง ยังเป็นปีทองของชาวราศีกันย์ค่ะ นับว่าเป็นปีที่มีไอเดียใหม่ๆผุดขึ้นมาอยู่ตลอดเวลาค่ะ ส่วนใหญ่แล้วจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ กับสิ่งที่คุณตั้งใจทำ เท่าที่เห็นนะคะ ชาวราศีกันย์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นคนที่ค่อนข้างงานดีเงินดีความสัมพันธ์ดีสังคมดีค่ะ แต่ในขณะเดียวกันคุณได้รับอิทธิพลจากมฤตยูในภพสุภะและราหูในภพปัตตนิมาจนถึงปีนี้ค่ะ มุมนี้ทำให้ชาวราศีกันย์พบความเปลี่ยนแปลงในชีวิตอย่างคาดไม่ถึงค่ะ บางคนออกจากงานประจำไปทำงานส่วนตัว บางคนทิ้งงานส่วนตัวแล้วก็เลือกมาทำงานประจำ บางคนย้ายบ้าน บางคนก็มีหนี้สินเพิ่มขึ้น บางคนมีปัญหาเรื่องคดีความ ยกตัวอย่างเช่น ชาวราศีกันย์อายุย่าง ยี่สิบเก้า สี่สิบ ห้าสิบเอ็ด หกสิบสอง หรือ สามสิบสี่ สี่สิบห้า และ ห้าสิบหก เป็นต้นค่ะ กันในกลุ่มนี้นะคะมีความเปลี่ยนแปลงแน่นอนในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะ และเมื่อผ่านเข้ามาในปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวราศีกันย์ยังคงต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลักค่ะ เก้าดาบขึ้นที่จุดเจ้าชะตาในขณะที่ราหูเล็งลัคนาเกิดจนถึง ห้า พฤษภาคมค่ะ หลังจาก สิบแปด พฤษภาคมดาวเสาร์โคจรขึ้นเล็งดวงชะตาแทนราหูต่ออีก สอง ปีครึ่ง อาจจะถึง สาม ปีค่ะ ในขณะที่มฤตยูยังทำงานอย่างแข็งขันในภพสุภะต่ออีก ห้า ปีค่ะ ทั้งหมดเป็นโครงสร้างของคนที่กำลังจะมีภาระที่เพิ่มมากขึ้นจากปีก่อนค่ะ และย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าอัตตหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ ปีนี้ชาวราศีกันย์หวังที่จะพึ่งพาคนอื่นยากมากค่ะ ทางออกของโครงสร้างนี้คืออย่าจริงจังกับการใช้ชีวิตมากจนเกินไปค่ะ นอกจากเก้าดาบในตำแหน่งเจ้าชะตาคุณยังมีควีนดาบในภพตนุและตามมาด้วย The Empress ในภพการเงินค่ะ ระวังจะมีประเด็นเรื่องเงินกับผู้หญิงค่ะ อาจจะเป็นแม่ญาติพี่น้องเพื่อนหรือแม้แต่กระทั่งคนรักค่ะ จริงๆแล้ว Empress ในภพการเงินแสดงว่าคุณเป็นคนที่เงินไม่ขาดมือเลยค่ะ อุดมสมบูรณ์มีกินมีใช้ อยากได้อะไรได้ อยากกินอะไรได้กิน อยากซื้ออะไรได้ซื้อค่ะ ค่อนข้างจะมีความสุขค่ะ อย่างน้องๆชาวกันวัยที่สอง ซึ่งอยู่ในช่วงอายุไม่เกิน ยี่สิบสี่ ปี น้องกำลังโดนมฤตยูเล็งมาที่การเงิน เรียกว่าการเงินของน้องเนี่ย ขึ้นขึ้นลงลง ขึ้นขึ้นลงลง ผันผวนเหมือนกับตลาดหุ้นเลยค่ะ วัยที่สาม ยี่สิบห้าถึงสามสิบหก ปีต้องระวังค่ะ เพราะว่าการเงินของเรากำลังจะโคจรเข้าสู่จุดมรณะค่ะ ดาวการเงินของคุณคือดาวพฤหัสด้วยนะคะ ดาวพฤหัสตกมรณะมีดีอยู่เรื่องเดียวค่ะ คือเรื่องของการได้รับมรดกค่ะ แต่จะไม่ดีเกี่ยวกับสุขภาพของผู้ใหญ่ค่ะ ดาวพฤหัสท่านเป็นดาวที่คอยส่งเสริมดวงชะตาค่ะ เวลาท่านโคจรทำหน้าที่อยู่ในภพมรณะก็ต้องระวังเรื่องการคิดการตัดสินใจค่ะ ชาวกันวัยที่สามจะต้องเตือนตัวเองเสมอนะคะว่าฉลาดต้องมาคู่กันกับเฉลียวเสมอค่ะ เนื่องจากว่าคุณมีเกณฑ์เสียเงินแบบรู้เท่าไม่ถึงการค่ะ หรืออาจจะเสียเงินแบบจำใจจำยอมต้องเสียค่ะ วัยที่สี่ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด ปี ดาวเสาร์ทำหน้าที่เป็นดาวการเงิน และในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม เสาร์จะโคจรย้ายจากราศีกุมเข้าราศีมีนภพพันธุค่ะ ในขณะที่ราหูอยู่ในภพพันธุจะครบหนึ่งปีครึ่งในวันที่ ห้า พฤษภาคมนี้ค่ะ อิทธิพลของราหูในภพพันธุของวัยที่สี่ทำให้คุณมีความผันผวนในเรื่องบ้านที่ดินที่อยู่อาศัยค่ะ เช่นย้ายบ้านบ่อย หรือมีบ้านหลังที่สองหลังที่สาม หรือซื้อรถคันใหม่ หรือบ้านที่ดินมีการเปลี่ยนมือค่ะ สำหรับชาวราศีกันวัยที่ห้า สี่สิบเก้าถึงหกสิบ ปี คุณได้รับอิทธิพลจากเสาในภพการเงินมาแล้ว สอง ปีเกือบ สาม ปีค่ะ เสาในภพการเงินเรียกว่าทุระทุราโยคค่ะ ทุกๆยากๆเรื่องเงินค่ะ แต่เสากำลังจะออกจากจุดการเงินของคุณในวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้แล้วนะคะ และสำหรับวัยที่ห้า คุณกำลังจะได้รับโชคใหญ่ เป็นโชคเทวฤทธิ์ค่ะ เป็นโชคจากราหูและเสา ดาวคู่มิตรใหญ่ ที่จะให้คุณในเรื่องการเงินค่ะ เกณฑ์เข้ามาตั้งแต่เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปค่ะ สำหรับกันวัยที่หก หกสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบสอง ปี คุณได้รับอิทธิพลจากราหูล้วงทรัพย์ในภพการเงินมาเกือบจะครบหนึ่งปีครึ่ง ราหูในภพการเงินคือเข้าจุดพินทุบาทค่ะ ราหูเป็นดาวกิเลสค่ะ เป็นตัวแทนโมหะจริต ซึ่งประกอบไปด้วยรัก โลภ โกรธ หลง ดังนั้นเวลาราหูทำงานในภพการเงินเจ้าชะตาจะใช้เงินแบบไม่รู้ตัวค่ะ หรือใช้เงินเพื่อสนองกิเลสความต้องการของตัวเองเป็นหลักค่ะ ยิ่งมี The Empress ขึ้นคู่กันมากับ Queen ดาบ อันนี้ชัดเจนเลยค่ะ แต่ไม่ว่าคุณจะเป็นคนในวัยไหนก็ตามนะคะ คุณได้ Queen ดาบใบแรกแบบนี้แสดงว่าเหนื่อยมากๆ โดยเฉพาะผู้ชายค่ะ และยังมีเก้าดาบรองรับในจุดเจ้าชะตาด้วยนะคะ คือเหนื่อยมากๆอย่างเดียวไม่ได้ค่ะ ต้องใช้คำว่าเหนื่อยแบบหนักหนาสาหัสค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ ปีนี้ไม่มีคำว่าจนสำหรับคุณค่ะ แต่อย่าลืมนะคะว่าความแน่นอนคือความไม่แน่นอนค่ะ อย่าประมาทกับการเงินการงานค่ะ โดยเฉพาะในช่วงเมษายนเป็นต้นไปค่ะ เนื่องจาก Empress ในภพการเงิน โดนเก้าดาบขนาบซ้าย โดน Queen ดาบขนาบขวา มันคือสัญญาณของแรงกดดันค่ะ โดยเฉพาะแรงกดดันจากผู้ใหญ่ที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของมฤตยูกุมกับดาวพฤหัสในภพสุภะค่ะ คุณมีไพ่สี่เหรียญทำงานในภพกัมมะค่ะ ข้างกันกับสี่เหรียญคุณมีสามเหรียญขึ้นในภพลาภะค่ะ Empress สี่เหรียญสามเหรียญโครงสร้างของคนที่ขยันประหยัดมัธยัสถ์อดทน ขี้เหนียวแล้วรวยค่ะ แต่ดูเหมือนว่าคุณจะมีความผิดปกติกับการทำงานด้วยนะคะ Queen ดาบ Judgment สี่เหรียญ และ Judgment ขึ้นที่ตำแหน่งอริตำแหน่งอุปสรรคด้วยค่ะ และยังมีเก้าดาบในจุดเจ้าชะตาอีกต่างหากค่ะ ต้องระวังคำพูด
ต้องระวังติฉินนินทาว่าร้ายค่ะ
การการใช้อารมณ์ในการแก้ไขปัญหานะคะ Judgment เนี่ยคือดาวพลูโตค่ะ หรือว่าเป็นตัวแทนของระเบิดเวลาค่ะ ในการทำงานของชาวราศีกันปีนี้นะคะ คุณจะต้องลดอัตราตัวตนของคุณลงให้มากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ค่ะ เพราะคุณมีเกณฑ์ที่จะต้องเข้าไปขอความช่วยเหลือจากผู้ที่มีคุณวุฒิวัยวุฒิสูงกว่าคุณค่ะ ชาวราศีกันบางช่วงวัยอาจจะไม่ได้ร่ำรวยเป็นเศรษฐี แต่ว่าคุณมีความสุขกับชีวิตที่เป็นอยู่ค่ะ ใครกำลังมีปัญหาอยู่นะคะ หลังพฤษภาคมนี้รับรองว่าปัญหาจะค่อยๆคลี่คลายค่ะ ระหว่างนี้คุณอาจจะเจอความล่าช้า ความไม่ชัดเจน หรือว่าความคลุมเครืออะไรบางอย่างในการทำงานค่ะ สี่เหรียญคู่กับสามเหรียญเราคิดว่าเหมาะกับคนที่เป็นนักขายค่ะ เตรียมตัวรับค่าคอมมิชชั่นแบบปังๆเลยค่ะ คนทำงานประจำแต่ว่ากำลังมองหาจ็อบพิเศษคุณจะได้งานนั้นค่ะ แต่อย่างไรก็ตามเก้าดาบควีนดาบสี่เหรียญยังคงเป็นโครงสร้างที่น่าเป็นห่วงค่ะ โดยเฉพาะความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเพื่อนร่วมงานค่ะ เพื่อนร่วมงานอาจจะค่อนข้างแรงน้ำใจแล้วก็เห็นแก่ตัวค่ะ ใครมีโครงการลงทุนครั้งแรกในชีวิตต้องชะลอไว้ก่อนนะคะ หรือว่ายังไงยังไงก็ต้องลงทุนก็คงจะต้องรอให้ดาวพฤหัสท่านโคจรเข้าสู่ภพกัมมะในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมเป็นต้นไปก่อนค่ะ ดาวพฤหัสท่านเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะจักรวาลค่ะ ความใหญ่ของดาวพฤหัสบรรจุโลกทั้งใบเอาไว้ในตัวเองได้ถึง หนึ่งพันสามร้อย ใบค่ะ ดังนั้นสำหรับชาวราศีสิงห์ในทุกๆช่วงวัย เมื่อดาวพฤหัสท่านโคจรเข้าภพกัมมะของดวงชะตา มันย่อมมีความเปลี่ยนแปลง มีความก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์ พัฒนาต่อยอดในสายงานของคุณแน่นอนค่ะ เว้นเสียแต่ว่าดาวพฤหัสของคุณในพื้นดวงเดิม สถิตอยู่ในภพอริมรณวินาศ หรือปีนี้โคจรมาเป็นกาลีจรค่ะ คุณมีสองดาบทำงานในภพพันธุ ตามมาด้วยควีนเหรียญในภพปุตตะ และหนึ่งดาบในภพปัตตนิค่ะ เป็นโครงสร้างของความรักที่ไม่ค่อยจะ smooth สักเท่าไหร่นะคะสำหรับในปีนี้ค่ะ ใดๆเลยชาวราศีกันต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าเราเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มอาภัพรักค่ะ เนื่องจากลัคนาราศีกันสถิตอยู่ในภพอริของลัคนาโลกค่ะ คำว่าอาภัพรักไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่มีโอกาสได้สัมผัสคำว่าความรักนะคะ ไม่ใช่ค่ะ แต่บนเส้นทางความรักของคุณมันมีอุปสรรคแล้วก็วิบากกรรมค่ะ ชาวราศีกันที่มีดาวคู่ครองตกอยู่ในภพมรณะเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว กลุ่มนี้นี่แน่นอนค่ะ อาภัพแน่นอนค่ะ ภพมรณะเป็นภพชั่วคราวค่ะ เข้ามาแล้วจากไปค่ะ เป็นภพห่างเหิน เป็นภพที่กินความหมายไปถึงเรื่องของการพลัดพราก ห่างไกลอยู่กันคนละทิศคนละทาง หรือมีเหตุปัจจัยอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้อง ทำให้คุณไม่สามารถที่จะมีครอบครัวได้ค่ะ และอย่างในปีนี้คุณมีหนึ่งดาบทำงานในภพปัตตนิซึ่งเป็นภพที่เกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์โดยตรงนะคะ ภพนี้จะเกี่ยวข้องกับคนรักคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาผู้ร่วมทุนผู้ร่วมหุ้นค่ะ และโดยเฉพาะหนึ่งดาบเขาเป็นไพ่ที่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของความรักเลยค่ะ และเราก็เชื่อว่าชาวราศีกันจำนวนมากยังไม่เคยผ่านการแต่งงานค่ะ อุปสรรคอย่างหนึ่งที่ทำให้ความรักของชาวราศีกันไม่พัฒนานั่นคือเรื่องของระยะทางค่ะ ดังนั้นความรักของชาวราศีกันต้องอาศัยความอดทนและความจริงจังจริงใจอย่างสูงค่ะ จากโครงสร้างของสองดาบควีนเหรียญและหนึ่งดาบ มันคือโครงสร้างของความรักที่ไม่มีคำว่าโรแมนติกเลยค่ะ และนี่คือตัวอย่างของโครงสร้างที่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับความรักเท่าที่ควรค่ะ หลายคนก็โฟกัสไปที่ทำอย่างไรจะให้ตัวเลขในบัญชีมันเพิ่มมากขึ้น และแน่นอนค่ะ ปีนี้คุณก็จะโฟกัสไปที่การสร้างงานสร้างเงินสร้างรายได้มากกว่าค่ะ ควีนเหรียญในภพปุตตะหมายถึงใช้เงินเก่งค่ะ ในแง่ของความรัก ควีนเหรียญหมายถึงคนที่ขาดคนรู้ใจค่ะ แต่ถ้าคุณมีครอบครัว แสดงว่าคุณไม่ค่อยใส่ใจคู่ชีวิตเท่าที่ควรค่ะ สำหรับใครก็ตามค่ะที่คิดจะจีบชาวราศีกันในปีนี้ต้องถามตัวเองนะคะว่าสามารถเปย์เขาได้แค่ไหนค่ะ ใครจะจีบสาวๆชาวราศีกันก็ต้องทำตัวเป็นเจ้าบุญทุ่มค่ะ เราคิดว่าปีนี้เป็นปีที่ชาวราศีกันจะอู้ฟู่น่าดูชมค่ะ คุณจะสนุกสนานและมีความสุขกับการสร้างงานสร้างเงินจริงๆค่ะ จากโครงสร้างของ The Empress ราชินีเหรียญแล้วก็สามเหรียญค่ะ นี่คือโครงสร้างของคนที่จะไม่ยอมกัดก้อนเกลือกินกับใครเด็ดขาดค่ะ และถ้ามองกลับไปที่ดวงดาวก็จะเห็นว่าชาวราศีกันได้รับอิทธิพลจากราหูในมุมเล็งมาเป็นระยะเวลายาวนานเกือบจะครบหนึ่งปีครึ่งในวันที่ห้าพฤษภาคมนี้แล้วค่ะ บวกกับเก้าดาบในจุดเจ้าชะตาและหนึ่งดาบในภพปัตตนิ แสดงว่าความสัมพันธ์ของชาวราศีกันในปีนี้มีโอกาสที่จะงอนแง่นมากค่ะ เพราะนี่คือโครงสร้างของความรักที่มีแล้วทำให้เราฟุ้งซ่านคิดมากคิดไม่ตกนอนไม่หลับ อาจจะถึงขั้นป่วยจิตค่ะ สำหรับคนโสดที่อยากจะมีแฟน ต้องทำหัวสมองเบาๆ คิดน้อยๆ ทำใจร่มๆค่ะ ที่สำคัญจะต้องมองโลกของความรักให้เป็นบวกเสมอๆค่ะ เพราะหลังจากวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ดาวเสาร์จะย้ายจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีน ในตำแหน่งเล็งดวงชะตาคุณแทนราหูค่ะ โครงสร้างของดาวแบบนี้นะคะ สำหรับคนที่เลิกคบหากับคนที่คบกันมานานมาก บางคนอาจจะ แปด ปี สิบ ปี สิบห้า ปี เลิกปุ๊บ แล้วก็ไปได้คนใหม่ปั๊บ คุณจะพบวิบากกรรมแน่นอนค่ะ หลังจากเสาเล็งค่ะ จากสถิติที่เก็บมานะคะ ก็จะพบว่าเวลาเสามาเล็งเนี่ย ค่อนข้างเครียดกดดันบีบคั้นอารมณ์สูงค่ะ หลายคนก็อาจจะไม่มีปัญหาครอบครัว ไม่มีปัญหาความสัมพันธ์ค่ะ แต่อาจจะแค่คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง และนั่นก็รวมไปถึงการมีปัญหากับคนรอบๆตัวด้วยค่ะ เช่นสมาชิกในบ้านเจ็บไข้ได้ป่วย หรือแม้แต่ตัวคุณเองค่ะ เสาร์เข้าภพสิบสองของลัคนาโลก ทับราศีมีนเล็งชาวราศีกันชีพจรลงเท้าค่ะ เพราะราศีมีนเป็นราศีปลายเท้าของลัคนาโลกค่ะ ถ้าคุณเป็นนักเดินทาง คุณก็อาจจะเจออุปสรรคต่างๆในระหว่างการเดินทางได้ค่ะ เช่นหม้อน้ำรั่วยางแตกลูกกุญแจหายหรือแม้กระทั่งโดนปรับค่ะ เสาร์คือดาวทุราทุราโยคค่ะ เป็นดาวอุปสรรคเป็นตัวแทนความยากลำบากทุกอย่างเลยค่ะ เสาร์เป็นดาวหงุดหงิดค่ะ ยิ่งมีเก้าดาบมารอรับดาวเสาร์อยู่วันนี้นะคะ ต้องระวังคำพูดค่ะ ต้องพูดจากันด้วยภาษาดอกไม้เท่านั้นค่ะ ไม่เช่นนั้นนะคะ มีสิทธิ์บ้านแตกค่ะ และถ้าหากว่าไม่รู้จะหลีกเลี่ยงยังไงนะคะ ก็ต่างคนต่างอยู่อยู่กันคนละมุมเลยค่ะ คนที่เหนื่อยกับดาวเสาร์ก่อนชาวราศีกันก็คือชาวราศีสิงห์ค่ะ พอถึงวันที่ สิบแปด หรือ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปก็จะถึงคิวของชาวราศีกันค่ะ ทางที่ดีนะคะ ชาวราศีกันเตรียมรับมือดาวเสาร์ไว้ล่วงหน้าเลยค่ะ ชาวกันแต่ละครอบครัวก็อาจจะเจอเรื่องไม่เหมือนกัน แต่ก็อาจจะคล้ายๆกันค่ะ ใครที่รู้ตัวว่าเป็นคนหัวร้อนก็ต้องระวังคำพูดระวังตัวเองค่ะ เตรียมรับมือกับความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกันค่ะ บางคนอาจจะต้องย้ายบ้าน ย้ายงาน ตกงาน บางคนเดินทางไกลเปลี่ยนสายงานแบบกระทันหัน คือเรียกได้ว่าในช่วงที่เสาเล็งนะคะ ราหูทำงานอยู่ในภพอริและมฤตยูอยู่ในภพสุภะค่ะ ถ้าไม่มีปัญหากับคนรักก็อาจจะมีปัญหากับผู้ใหญ่ค่ะ เป็นโครงสร้างของพลังงานที่มีแต่ความวุ่นวายค่ะ และส่งผ่านไปถึงชาวราศีกันทุกๆคนค่ะ โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในช่วงอายุย่าง ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบเก้า สี่สิบ ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด หกสิบเอ็ด หกสิบสอง เป็นต้นค่ะ และช่วงวัยที่โดนเต็มๆเลยนะคะ ก็ได้แก่วัยที่ หก อยู่ในช่วงอายุ หกสิบเอ็ด ถึง เจ็ดสิบสอง คุณกำลังจะได้รับอิทธิพลจากราหูกุมดวงชะตายาวๆ หนึ่งปีครึ่งค่ะ อีกวัยหนึ่งที่น่าเป็นห่วงค่ะ คือวัยที่ เจ็ด ค่ะ อยู่ในช่วง เจ็ดสิบสอง ถึง แปดสิบสี่ กำลังจะได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์ในมุมกุมดวงชะตาเช่นเดียวกัน เป็นระยะเวลา สอง ปีครึ่งถึง สาม ปีค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็อาจจะมีเรื่องยุ่งยากเกิดขึ้นในครอบครัวค่ะ จะหนักจะเบาอยู่ที่ฐานดวงชะตาของแต่ละคนค่ะ คุณมีจัดเมนต์ในภพอริ ควีนถ้วยในภพมรณะ และห้าเหรียญในภพวินาศค่ะ สำหรับคนที่กำลังป่วย คุณกำลังเข้าสู่จุดฟื้นตัวค่ะ ในแง่ของสุขภาพคุณจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไลฟ์สไตล์ค่ะ เพราะถ้าขืนยังใช้ชีวิตเดิมๆ ไม่ว่าจะเป็นการกินอยู่หลับนอน โอกาสที่โรคเก่าจะกลับมากำเริบมีสูงมากค่ะ ราศีกันยังต้องระวังอวัยวะที่สำคัญสำคัญอย่างกระดูกข้อใหญ่ๆด้วยนะคะ หรืออาจเป็นกระดูกข้อต่อต่างๆค่ะ นอกจากนี้ยังมีเกณฑ์สุขภาพจิตเสียด้วยค่ะ และยังมีเกณฑ์ได้รับเชื้อโรคชนิดต่างๆ หรือถ้าเบาลงมานิดนึงก็อาจจะแพ้ฝุ่น แพ้ละอองเกสรดอกไม้ค่ะ และคุณแม่ตั้งครรภ์มีเกณฑ์คลอดก่อนกำหนดด้วยค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากกิฟฟารีน ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์คุณภาพกว่า สองพัน รายการ และยังเป็นที่ยอมรับทั้งคนไทยและชาวต่างชาติกว่า สี่สิบ ประเทศทั่วโลกค่ะ สำหรับคอกาแฟสายสุขภาพ ขอแนะนำ Royal Crown Cappuccino และ Royal Crown Reduced Sugar ค่ะ เป็นกาแฟที่มีความหอมกรุ่นละมุนละม่อม หวานน้อยและแคลอรี่ต่ำค่ะ ที่สำคัญทางชมดาวจัดไว้ให้ทุกท่านค่ะ ที่จองคิวดูดวงกับชมดาวไทย Astrology ไว้ค่ะ ชีวิตไม่ได้มีแต่กาแฟค่ะ แต่กาแฟสิคะ ที่ทำให้เรามีชีวิตค่ะ มาถึงตรงนี้ก็ได้เวลาที่เราจะต้องไปเพิ่มพลังให้กับชีวิตแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ เทปหน้าเป็นของชาวราศีตุลค่ะ ขอให้รื่นรมกับกาแฟถ้วยโปรดนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ